สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็จะพามาดู Case Study การจัดฮวงจุ้ยคอนโดมิเนียมกันนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็น คอนโดมิเนียมที่มีการ renovate จากคอนโดเดิม ซึ่งอายุคอนโดเนี่ยประมาณ 20 ปีแล้ว ดังนั้นวัตถุประสงค์เนี่ยก็คือต้องการจะให้ฮวงจุ้ยเนี่ยดีขึ้นมากๆเลยนะครับ เพราะว่า อายุของคอนโดที่เริ่มนานเนี่ยมันก็เป็นตัวบั่นทอนฮวงจุ้ยเช่นเดียวกันครับ คอนโดตรงนี้ทำเลดีมาก เพราะว่ามองออกไปที่บริเวณหน้าต่างหรือประตูระเบียงแล้วเนี่ยจะเห็นวิวที่โปร่งโล่งไกล แล้วก็เห็นเป็นวิวกว้างด้วยนะครับ ซึ่งการที่เราเห็นวิวยิ่งไกลยิ่งกว้างเท่าไหร่ อันนี้ยิ่งถือว่าห้องของเราจะรับกระแสพลังได้เยอะครับ ถือว่ามีฮวงจุ้ยที่ดี ดังนั้นอย่างแรกเลยตอนที่ออกแบบเนี่ยก็ต้องพยายามเอาจุดเด่นนี้เก็บไว้ คือต้องพยายามออกแบบให้ความรู้สึกของห้องนั้นรับกับตัววิวนี้ได้ จุดแรกที่เราเลือกก็คือจุดบริเวณ ห้องนอนนะฮะหรือโซนนอน เนื่องจากว่าห้องนี้เป็นห้องสตูดิโอก็เลยคิดว่าไม่มีการแบ่งห้อง ให้ลักษณะเนี่ยตัวส่วนที่อยู่ประจำเช่นบริเวณจุดนอนนะฮะจุดกินข้าว แล้วก็จุด living เนี่ยให้เชื่อมต่อถึงกันเลย จะได้ทำให้กระแสพลังนั้นเรารับเข้ามาจากบริเวณหน้าต่างที่เรามองเห็นวิวกว้าง แล้วก็รับมาได้เต็มๆ ไม่ว่าจะอยู่ที่ตำแหน่งไหนของห้องก็รับความเป็นมงคลได้ครับ เราก็เลือกเอาจุดนอนเนี่ยไว้อยู่ที่จุดริมหน้าต่างเลย เพราะว่า เราใช้ชีวิตอยู่ที่ บริเวณนอนเนี่ยต้องถือว่ามากสุดละ วันหนึ่งประมาณ 7-8 ชั่วโมง หลังจากนั้นนะครับก็จะเป็นจุดตัว dining แล้วก็จุดตัว living ซึ่งด้วยความที่ห้องเชื่อมต่อถึงกัน มันเลยทำให้ถึงแม้ว่าห้องสตูดิโอเนี่ยขนาดไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ครับ แต่มันทำให้ห้องเนี่ยดูแล้วมีความโปร่งโล่งแล้วก็กว้าง จากนั้นนะครับ เราก็ต้องเอาห้องที่มีโอกาสจะทำให้ ลักษณะของฮวงจุ้ยเนี่ยเรียกว่า drop ลงมา เช่นห้องครัวหรือว่าห้องน้ำห้องครัวเนี่ยเป็นหนึ่งห้องที่เวลาอยู่จริงแล้วอะครับ ของมันจะดูค่อนข้างเยอะ เราก็ต้องพยายามออกแบบให้ห้องครัวนั้นดูแยกออกไปจากส่วนที่เราอยู่ประจำ บังเอิญเนี่ยโชคดีที่ตัว floor plan เดิมของตัวโครงการเนี่ยเขาก็จับห้องครัวแยกอยู่แล้ว ตอนที่ renovate ใหม่ก็เลยให้ทางสถาปนิกเนี่ยเขา วางคอนเซปต์แบบเดิมไว้นะครับ แล้วก็ใส่ตัวประตูที่เป็นส่วนแยกไว้เนี่ยให้เป็นกระจกฝ้า กระจกฝ้าเนี่ยทำให้ความรู้สึกของห้องเนี่ยดูไม่แคบจนเกินไป แต่ก็สามารถจะแยกสัดส่วนของห้องครัวออกไปได้ดีครับ ส่วนห้องน้ำครับก็จะใช้เป็นการตกแต่งใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ใส่เป็นความสว่าง ห้องน้ำเนี่ยก็เป็นห้องที่เขาเรียกว่ามีพลังหยินเนาะ เพราะห้องมันจะเป็นห้องที่อับชื้น เวลาที่แก้ฮวงจุ้ยเราใช้ความสว่างเสริมเข้าไปครับ ที่ห้องนี้เขาก็แยกโซนของตัวห้องน้ำกับห้องครัวได้ดี ถึงแม้ว่าห้องน้ำจะอยู่ด้านในเข้ามา แต่ว่าด้วยความที่ออกแบบเชื่อมห้องครัว ก็ทำให้เวลาที่เปิดหน้าต่างเนี่ยอากาศถ่ายเทจากห้องน้ำออกไปได้นะครับ แล้วก็ให้ทางสถาปนิกเนี่ยเขาใส่ตัวเครื่องดูดอากาศทั้งบริเวณห้องน้ำกับห้องครัวให้เยอะๆ จะได้เอาตัว ลมตัวอากาศที่อยู่ใน2ห้องนี้ครับ ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นทั้งอากาศที่ชื้นกับมีกลิ่นควันเนี่ยออกไปได้ดี ส่วนการวางตำแหน่งของซิงค์น้ำเตาไฟนะครับ ซิงค์น้ำเตาไฟเราจับเข้ามุมไปเลย ไม่ให้อยู่ตรงข้ามกันนะครับ แล้วก็ บริเวณ จุดในห้องที่เราอยู่ประจำครับ ก็คือโซนห้องนอน โซนห้องกินข้าว แล้วก็ living เนี่ย เราเน้นให้มีความสว่างนะฮะ เพราะว่าการที่อยู่คอนโดเนี่ย โดยทั่วไปถ้าเป็นห้องที่มีด้านที่ติดกับวิวแค่ด้านเดียว ข้อเสียคือแสงเนี่ยจะไม่เข้า มันจะทำให้บางมุมของห้องนั้นถือว่าเป็นมุมที่มีโอกาสเป็นมุมที่มืด แล้วก็มีโอกาสเป็นมุมที่อับครับ ดังนั้นต้องพยายามทำให้ห้องนั้นมีแสงสว่างที่เพียงพอ ต้องใส่ไฟให้เพียงพอ ไม่มีมุมที่มืดจนเกินไป แล้วก็จุดที่สำคัญมากๆเลยครับ ก็คือห้องขนาดที่ไม่ได้ใหญ่มาก เช่นห้องนี้ 30 ตารางเมตร มีโอกาสมากๆเลยครับ ที่เวลาอยู่ไปนานๆแล้วเนี่ยของจะเยอะ ดังนั้นจุดไหนที่เป็นไปได้ครับ เราพยายามใส่ ตู้เก็บของให้เยอะที่สุด อย่างห้องนี้ก็จะมีทั้งตู้เก็บรองเท้า มีทั้งตู้เก็บหนังสือนะครับ มีทั้งตู้ทีวีที่เก็บของได้ แล้วก็มีทั้งตู้ที่เป็น sideboard อยู่บริเวณหลังตัว โต๊ะกินข้าวนะครับ ถ้าเราสามารถจะเก็บของได้เป็นระเบียบ ก็จะทำให้ห้องไม่รก แล้วก็กระแสพลังไหลเวียนได้ดี เอาความเป็นมงคลมาเสริมได้ทั้งห้องครับ ก็นี่เป็น Case Study นะครับ หวังว่าท่านผู้ชมก็จะเอาไปใช้ประโยชน์ได้ครับ สวัสดีครับ